เอาอีกแล้วค่ะทุกคน เราซื้อกระดาษทิชชู่มาอีกแล้ว ทุกคน เราเคยรีวิวกระดาษทิชชู่แบบนี้ไปแล้ว แต่ว่าเราซื้อมาอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นตานี้เลยที่เราซื้อมาด้วยความอะไรรู้ปะ เธอดูลาย ดูดิ น้องน่ารักมาก เนี่ยเขาเป็นลายการ์ตูนแบบนี้เลยทุกคนการ์ตูนเด็กผู้หญิงกับตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก แล้วเราก็คือแบบเป็นคนที่แบบชอบซื้อของอะไรน่ารักน่ารักอยู่แล้ว คือช่องนี้ก็คือทุกคนจะเห็นเลยว่าเราจะซื้อของตกแต่งบ้านซื้อของใช้ซื้ออะไรแบบๆที่แบบมันน่ารักอะเอ้ยเราดูอันนี้ก็คือแบบ น่ารักมากเป็นกระดาษทิชชู่ที่น่ารักมาก1ลังนะคะทุกคน40ซองคือได้เยอะมาก100กว่าบาท40ซอง1ซองมี200กว่าแผ่นไม่สามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้เลยจริงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยนะว่าน้องน่ารักแค่ไหน1 2 3นี่เลยทุกคน ดูหน้าตาน้องดิ โอ้ยอ่ะ แบบโอ้ยน้องน่ารักอ่ะดูดิดูดิ เนี่ยน้องก็แบบมีหลายสีเลยนะทุกคนอันนี้สีม่วง เนี่ยทุกคนแบบน้องน่ารักมากดูดิ เนี่ยทุกคน อุ้ยคือน้องแบบลายน่ารักมากแล้วก็คือทาสของคนชอบของน่ารักก็คือแบบพลาดไม่ได้อะทุกคนดูสิเราซื้อมาอีกแล้วแล้วแบบอย่างที่บอกเขาได้แบบ40อะ40แพ็คอะดูดิเยอะมาก คือเขาจะมีชั้นโอ๊ยทุลักทุเลอีกละโอ๊ยรีวิวอะไรที่ช่วงเมื่อไหร่ทุลักทุเลก็ได้เยอะเนี่ยเขาจะมีแบบนี้นะแล้วก็แบบมีข้างใต้อีกชั้นหนึ่งอะทุกคนก็แบบรวมกันเป็นแบบ40ห่ออะแบบเฮ้ยเยอะเกินแม่เยอะเกินเฮ้ยแต่ชอบสายคนชอบซื้อของที่แบบถูกคุ้มอะไรเงี้ยคือชอบมาก แล้วข้างใน เปิดน้องหนึ่งอัน ข้างในทุกคนแบบเขาจะมีที่เปิดอย่างนี้ใช่ปะก็เปิดไปเลยค่ะ ฉีกไปเลย นี่ อุ้ยแล้วก็แบบกระดาษทิชชู่เขาก็แบบเนี่ยทุกคน อุ้ยโอเคเลยนะดูดิจะมีความแบบเป็นลายๆด้วยอะ เห็นปะ เห็นความลายของกระดาษทิชชู่ไหม เนี่ยทุกคนเขาก็จะมีความลายแบบเนี้ย เนี่ยโอเคเลยนะ ดูดิ เฮ้ยชอบอะก็ถ้าสมมติว่าใครสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดเอาไว้ให้เนาะ